ลายน้อยนี่ล่ะแต่งบ่มีลูกเล่นหลาย
อ๋อไอ้ลายแม่ฮ้างกล่อมลูกนี่เป็นลายน้อยแม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อครับอยากให้พ่อเป่าลายแม่ฮ้างกล่อมลูกนี่ล่ะครับ
สมัยเก่า
ให้ฟังแหน่ครับ ลายแคนเก่าเลยแม่นบ่ครับนี่พ่อ
ลายแคนเก่า บ่มีลูกเล่นบ่หยังบ่มีเล่นบ่หยังไปเลย
ครับ
เล่นธรรมดา
อืม
แต่สมัยโบราณ
ครับ ให้พ่อเป่าให้ฟังเป็นบุญหูจักบาดแหน่ครับ
พร้อมไปพร้อม
พร้อมแล้วครับผม
โอ้ แต่ลิโตนเนาะ เลาคือสิช่วยลูกเนาะ เลาคือสิช่วยลูกว่ะ